สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Relax Tarot เก้าสิบเก้า ช่องของการอ่านพลังงานหน้าไพ่เพื่อให้ข้อคิดเพื่อเป็น guideline หรือจะรับชมเพื่อความบันเทิง ให้คุณรับไปแต่พลังงานที่ รู้สึกดีเป็นพลังงานบวกไปเท่านั้นนะคะ สิ่งใดที่คุณฟังแล้วไม่ตรงชีวิตคุณไม่ถูกใจคุณไม่รับนะ เพราะนี่คือคลิป random นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ย้ำว่านี่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะ เช็คพลังงานส่วนตัว แอด ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะผู้อ่านจะ ใช้ไพ่ deck นี้นะคะ ในการทำหัวข้อ random นะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูกันใน random ที่ว่า จากนี้ไปคุณจะเป็นคนคุมเกม เขาหรือเธอจะกลายเป็นผู้ถูกเอาคืน จากนี้ไปนะคะ คุณจะกลายเป็นคนเดินเกมนะ มา ขอดูพลังงานของใครก่อนดีคะ ของคุณหรือว่าของคู่กรณีคุณก่อนดี ขอดูพลังงานของ ของคุณก่อนดีกว่ามา <laughs> ยังไม่เปิดนะคะ ยังนะยัง ไม่ตัดไม่อัดใหม่นะคะ จะได้ดูแบบเรียวๆนะ ไพ่กระเด็นไพ่อะไรใดๆก็จะได้เออ คือผู้อ่านไม่ได้เซตไว้นะคะ ผู้อ่านก็จะ พออัดคลิปเนี่ยก็คือจะปล่อยโฟลว์เลยก็คือแล้วแต่ไพ่อยากจะสื่ออยากจะอะไรใดๆเลย มาขอดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปก่อนเลยค่ะ ขอดูบุคลิกลักษณะของคนที่เข้ามาดูคลิปก่อน ขอพลังงานคุณก่อนเลยค่ะมา สิบใบ ผู้อ่านอยากดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูแรนดอมนี้สิบใบก่อนเลยค่ะ เปิดสิบใบเลยนะคะ โอ้โห Five of Wands Queen of Cup Five of Wands Queen of Cup ขออภัยนะคะ The Tower คุณเป็นคนวันอังคารหรือเปล่าคะ วันไหนก็ได้นะ แต่นี่คือพูดตามหน้าไพ่ค่ะ แล้วก็เอ่อ Two of Cup คุณเป็นชาวธาตุไฟ ธาตุน้ำหรือเปล่าคะ หนึ่งไฟสองน้ำ <coughs> King of Swords ธาตุลม ไพ่คู่ขึ้น อันนี้คือพลังงานของคุณก่อนเลยนะ ขอดูพลังงานของคุณก่อน Seven of Cups คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ เอาจริง มีเสน่ห์นะคะ พูดจาดี ดูแบบ น่ารัก ดู friendly อะค่ะ Knight of Swords บุคลิกในตัวคุณนะ เอ่อ Ten of Cups ดูเป็นคนมีความอ่อนโยนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนนะ หญิงชาย หรือว่าเพศทางเลือก โอ้ ไพ่ เดี๋ยวนะคะ ไพ่คู่ขึ้น King of Wands เออ เอ๊ยยังไง มา โอ้โห คุณพระ ไพ่คู่ขึ้นถึงสองคู่ Queen of Swords ไพ่คู่ขึ้นสองคู่ แล้วก็ไพ่ความรู้สึกขึ้น Two of Cups เอ่อ ผู้อ่านมองว่าคุณเป็นคนมีคู่แล้วนะ หน้าไพ่มันโชว์นะคะ ถ้าคุณเป็น feel คนโสดมาฟังก็ฟังได้นะคะ อย่างที่บอกนะ คลิป random เราไม่ fix นะ พลังงานรวมนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาก่อน หรือณปัจจุบันคุณก็เป็นคนมีครอบครัวนี่แหละ แต่คุณอาจจะมีปัญหากันในครอบครัวนะ กับคู่ของคุณนะคะ พลังงานขึ้นถึงเลขสอง หรือคุณเป็น feel อีกบ้านหนึ่งหรือเปล่า อย่างนี้ได้นะ เลขสองอ่ะ เอ่อ ที่ทั้งๆจริงๆเลยในใจเนี่ย พวกคุณก็รักกันนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่รักนะ เอ่อ ไพ่ใบนี้หน้า หน้าของไพ่อาจจะเจอเงาสะท้อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้า หน้าไพ่ชัดๆนะคะ เป็นรูปผู้หญิงสวย คุณเป็นคนรักครอบครัวนะ เอาจริง เป็นคนที่มีความละมุนอย่างที่บอกอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนอะ เป็นคนที่มีความอ่อนโยนอยู่ในตัว ผู้อ่านมองว่าด้วยพลังงานของคุณ คุณเป็นอัศวินดาบแล้วก็ห้าไม้ คุณมีประเด็นขัดแย้งกับคนรอบข้างของคุณ คนใกล้ตัวคุณ ญาติมิตร ได้นะคะ หรือแม้กระทั่ง feel ของเพื่อนร่วมงานอย่างนี้ก็ได้นะ ไพ่ใบแรกคุณขึ้นห้าไม้ คุณมีเรื่องแน่ๆ แต่ผู้อ่านมอง random เนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวซะมากกว่า ถึงขั้นแตกหักอะค่ะ ขึ้น The Tower อะ ไม่อยากจบก็ต้องจบ อาจจะด้วยเพราะความไม่เข้าใจกัน อาจจะด้วยปัญหารอบทิศ หรือแม้กระทั่งเป็น feel ของอารมณ์คุณเองอย่างนี้ก็ได้นะ ด้วยความที่คุณเป็นอัศวินดาบนะคะ แต่นั่นก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะ อย่างที่บอกนะ ในอดีตนะคะ บางทีอะคุณไม่ใช่คนผิดนะ แต่ด้วยความที่คุณเป็นคนยอมอะ คุณเป็นคนยอมอะ ก็เลยเหมือนกับว่าคุณ บางทีคุณอาจจะไม่ปฏิเสธ คือด้วยความที่คุณไม่สามารถจะปฏิเสธได้ เพราะมีเหตุผลหนึ่งสองสามอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าปัญหาแต่ละท่านมาเจอมาโดนมาไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน อันนี้คือสถานการณ์ของคุณนะ แต่ณเวลานี้คุณแกร่งแล้ว ไพ่ใบปิดคุณขึ้น Queen of Swords เนี่ยคุณเข้มแข็งค่ะ ณ เวลาเนี้ย ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนอย่างที่บอก คุณผ่านเรื่องหนักๆมาหมดแล้ว คุณผ่านเรื่องร้ายๆ เรื่องแย่ๆ เรื่อง dark ๆ อะไรก็ตามที่มันจะเป็นปัญหาของชีวิตมนุษย์เราอะ คุณเจอคุณผ่านมาหมดแล้วคุณก็ผ่านได้ ผ่านได้ด้วยดีนะ แต่กว่าคุณจะผ่านจุดนี้มาคุณก็หนักเหมือนกันนะ ปัญหานะคะ คือว่าถ้าเป็นประเด็นของคู่ของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะมีประเด็นอะไรกับคู่ก็ตามอะ รักซ้อน คุณโดนซ้อนหรือคุณไปซ้อน สามารถเกิดได้หมด ความไม่เข้าใจกัน ความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ความไม่ลงรอยกันอะไรใดๆ มันทำให้ คือมันทำให้พลังงานอะ คือคนเราจริงๆอะ คุณกับคู่ก็รักกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่รักนะ ขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ Two of Cups เนี่ยรักกันนะ แต่ความรักมันไม่ได้มีแค่สองคนไง มันมีเรื่องของญาติพี่น้องเข้ามา คนในครอบครัวไม่เห็นด้วย ไม่โอเคแต่แรก แต่ด้วยความที่พวกคุณอยากจะใช้ชีวิตคู่กันอะ มันก็ทำให้พวกคุณฝ่าฟันกันไง แต่ แต่ปัญหามันเยอะอะ ปัญหามันเยอะแล้วพวกคุณก็อาจจะเปราะบางทางด้านอารมณ์ คนนึงหวั่นไหวกับคำพูดของคนรอบข้างอะไรใดๆอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งเป็นฟีลของการเข้าใจผิดกันอย่างนี้ก็ได้นะ คือคนรอบข้างค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณอะ กับคุณแล้วก็คู่ของคุณอะ ทำให้มันเกิดประเด็นหัวข้อแรนดอมนี้ขึ้นอะ แต่คุณผ่านมาแล้ว คุณเข้มแข็งแล้วนะ เวลานี้นะ ไม่งั้นก็ เอ่อ คู่ของคุณไปดึงคนอื่นเข้ามา ทั้งๆที่มีคุณเป็นตัวจริง หรือคุณเป็นคนไปซ้อนก็ได้นะคะ พลังงานนะ คือไพ่คู่ขึ้นถึงสองธาตุ สองคู่อ่ะ มัน มันดูแล้วมันเป็นฟิลซ้อนในซ้อนอ่ะ หรือคุณก็มีคู่แล้วคุณก็ไปซ้อนกับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้วอย่างนี้ก็ได้นะ แรนดอมวันนี้ค่อนข้างจะหลากหลายนะคะ มันเหมือนพลังงานมันรวมเข้ามาหลายๆสถานะ แรนดอมวันนี้ อันนี้คือพลังงานของคุณนะ ขอดูพลังงานของคู่ของคุณเลยค่ะมา ขอดูพลังงานของคนที่มีประเด็นกับคุณอะ ผู้อ่านเปิดไพ่คุณสิบใบ ไพ่ใบนี้อยากออก อยากออกผู้อ่านเปิดเลยค่ะ อันนี้พลังงานคู่กรณีคุณ ดูอย่างนี้น่ากลัวนะ <laughs> ดูอย่างนี้น่ากลัว ดูอย่างนี้จะเอาโอเค แต่ว่ามันไม่ได้ เราต้องมองอย่างนี้ มันเหมือนแบบ ไพ่เด็กนี้นะ มีไพ่ใบเนี้ยที่ดูแล้วมันไม่ค่อยโอเคอะ ไม่รู้นะ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่า เวลาเห็นหน้าไพ่ใบนี้ทีไรมีความรู้สึกแบบ เหมือนไม่ใช่คนยังไงไม่รู้ <laughs> ขออนุญาตนะคะ อ่า Four of Cups อันนี้คือพลังงานคู่ของคุณนะ เบื่อค่ะ เซ็ง เบื่อเซ็ง ตอนเนี้ยเนี่ย เป็นสภาพนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเพศไหน โห Ten of Wands คุณมี Ten of Cups ทางนู้นมี Ten of Wands เครียดทุกข์เหนื่อยหนัก แต่วางไม่ได้ โอ้ คุณพระจมดิ่งในความรู้สึกอะ Ten of Swords เลขสิบสองคน พวกคุณเป็น feel คนมีคู่มาดีลกันป่ะ มันไม่ได้นะคะ ถ้าต่างคนต่างมีตัวจริงอยู่แล้วเนี่ย เราต้องอยู่บนความถูกต้องนะ เอ่อ ผู้อ่านเข้าใจปัญหาในชีวิตของแต่ละท่าน มันเจอมาไม่เหมือนกัน บางคนก็มีเหตุผล บางคนก็จะเพราะอะไรก็ช่างอะ เข้าใจว่าทุกคนทำเพราะเหตุผลส่วนตัวทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเลือกได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณสามารถเลือกได้ ถ้าคุณสามารถกำหนดทิศทางชีวิตคุณได้ ให้ไปบนทางที่ดีที่ถูกที่ควรนะคะ Four of Wands สิบสองใบ สี่สองใบ เอ่อ Queen of Pentacles สถานการณ์ของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไม่มีความสุขเลยค่ะ ถึง ถึง ถึงภายนอกจะดูโอเคนะ แต่ภายในไม่ใช่เนี่ยค่ะ ไฟเผาอกอะ ไฟเผาอกนรกในใจอะ สิบไม้สิบดาบ เครียด จมดิ่ง ทำอะไรไม่ได้ อยากจะปรับปรุง อยากจะแก้ไข อยาก คือชีวิตหาความสุขไม่ได้อะ แต่ก็วางไม่ได้นะ วางไม่ได้ ปล่อยไม่ได้ ต้องอยู่กับอะไรที่มัน ที่ตัวเองเลือก แล้วก็ไม่โอเค แล้วก็ ไม่ถูกใจ เป็นฟีลของคนที่เบื่อกับสภาวะตรงนี้มาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะ พลังงานไพ่ใบแรกเนี่ยค่ะ เบื่อจริงๆนะคะเนี่ยดูสิ นอนห้อยหัวอย่างเงี้ย ดูแบบหน้าตาก็ไม่มีความสุขอะค่ะ เอาจริง เหมือนคนอมทุกข์ เหมือนคนแบกโลกทั้งใบ เหมือนคนที่แบบว่าชีวิตแบบ หมดอะไรตายอยากอะ ทั้งๆที่คนคนนี้อาจจะมีครบทุกด้านนะ แต่ แต่จุดเดียวอะที่มันทำให้คนคนนี้เป็น เป็นอย่างเงี้ย เป็นตามรูป อ่า ตามหน้าไพ่เนี่ยก็คือว่าความสุขทางใจ มันไม่มี มันไม่ได้ดั่งใจ มันเป็นคนที่แบบว่า อยากจะได้แบบเนี้ย แต่มันไม่สามารถจะ จะทำได้ ไม่สามารถจะคว้ามาให้ได้ ติดขัดปัญหา หนึ่ง สอง สาม ติดขัดที่คนของเขาหรือเธอ ติดขัดที่เรื่องเงิน ติดขัดที่ความรับผิดชอบ ติดขัดที่คำว่าหน้าที่ <laughs> หรือไม่งั้นก็เป็น เป็นในสิ่งที่คนคนนี้เคยทำไว้กับคุณในด้านไม่ดีอะ แล้วตอนนี้ก็เหมือนกับว่าจะต้องมาชดใช้อะ เป็นฟีลของคนที่หาความสุขในชีวิตไม่ได้อะ ฟีลคล้ายๆคำว่านรกบนดินได้นะคะ ทำไมผู้อ่านใช้คำนี้หรอ เนี่ยคุณดูไพ่เขาสิ เขาหรือเธอดูสิ คุณว่ามีความสุขไหมอะ นี่ไฟนะคะเนี่ยพลังงานสิบไม้เนี่ยเหนื่อยนะ ไฟลนก้นอยู่เงี้ยดูสิ แต่ทำอะไรไม่ได้อะ ต้อง ต้องทนอยู่ ต้องยอมรับ ต้องแบกรับอะ เป็น feel เหมือนคนโดนวิบากเอาคืนก็ได้นะ ใช้คำนี้ได้ น่าจะเป็นผลพวงจากการกระทำของคนคนนี้ในอดีตที่เคยทำกับคุณอย่างที่บอก ก็คือว่า เอ่อ คุณจะเป็นคนคุมเกม พลังงานของอีกฝ่ายจะเป็นคนโดนเอาคืน โดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรนะ มันเป็นผลพวง มันเป็นการกระทำจากเรื่องในอดีตที่คนคนนี้เคยทำไม่ดีกับคุณ ทางด้านความรู้สึก ทุกด้านนะคะ ที่มันจะเป็นการทำร้าย เอ่อ พลังงานของอีกคนหนึ่งอะ คนคนนี้กำลังเผชิญอยู่นะ กำลังแบกรับอยู่นะ มันเป็นฟีลของคนที่หาความสุขไม่ได้ อย่างที่บอกอะ แต่ชีวิตของคนคนนี้ก็ไม่ได้ลำเค็ญนะ แต่บางท่านก็อาจจะวิบากหนักก็ถึงขั้นฐานะทรุดเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่คนคนเนี้ยผู้อ่านมองว่าไม่ได้ลำเค็ญเพราะอะไร เพราะว่ามี มีคนคอย support อยู่เนี่ย มีไพ่ใบนี้ support เป็นคนที่ชีวิต เอ่อ ในด้านของ การเป็นอยู่ ไม่ได้ลำบากมากมาย ไม่ได้ติดขัดมากมาย แต่หาความสุขทางใจไม่ได้ ทรมานนะคะ เอาจริง ถามว่า มีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขเพราะอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าตัวของคนคนนี้เป็นสี่ถ้วยอ่ะ ต้องทน ต้องฝืน ต้องแบกกันไป สิบดาบ โอ้ ไม่รู้จะบรรยายยังไงอ่ะ คือเอาเป็นว่าคนคนนี้หาความสุขไม่ได้อ่ะ เฝ้าเพ้อ เฝ้านับวันเวลา เฝ้าขอโอกาส เฝ้าแบบว่า อยากจะหาจังหวะได้พบได้เจอได้พูดได้คุยกับคุณ คุณดูหน้าไพ่ ชะเง้อมองเนี่ย เหมือนคนที่แบบถูกจองจำอะค่ะ ทั้งๆที่ยังมีลมหายใจใช้คำนี้ได้นะ เหมือนคนไม่มีอิสระ อ่า เหมือนคน เหมือนคนไม่มีอิสระในชีวิตอะ ณ เวลานี้นะคะ น่าจะเป็นผลพวงจากการกระทำในอดีตนะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ตอนเนี้ยคุณไม่ได้ทำอะไรนะ คุณก็ คุณมีชีวิตของคุณที่แฮปปี้ พลังงานของคุณเนี่ยขึ้นราชินีดาบเนี่ย ผู้อ่านมองว่าบางเคสนะคะ หลังจากจบชีวิตคู่ไปแล้วกับคนเก่าที่มีประเด็นอะ คุณก็มีคนพยายามเข้าหาคุณนะ แต่คุณน่าจะยังไม่ action น่าจะยังไม่โฟกัส หรือคุณก็ยังอยู่ในระยะกำลังศึกษาดูใจกับคนใหม่ แต่ตอนเนี้ยคุณเป็น feel เหมือนแบบ พ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะ ไปข้างหน้าลุยชนไป action เรื่องงาน พลังงานราชินีดาบเนี่ยก็คือเป็นคนที่ว่าถ้าได้ตัดสินใจจะทำอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแน่วแน่ บุกลุยไปข้างหน้าไม่ว่าหนทางข้างหน้าจะเหนื่อยแค่ไหน เพราะว่าเราตัดสินใจมาแล้วอย่างที่บอก สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณต้องเจอมาในอดีต คุณเป็น The Tower คุณเจอมาหนักนะ หนักมาก บางคนนี่ก็เกือบเอาชีวิตไม่รอดใช้คำนี้ได้นะคะ บางเคสบางท่านเนี่ย โดนอุบัติเหตุด้วยก็มีนะ แต่คุณเลยจุดนั้นมาแล้วอะ คุณเลยจุดที่ชีวิตคุณมัน มันหนักหนามาแล้วอ่ะ มันผ่านมาแล้วอ่ะ ตอนนี้คุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ผู้อ่านมองนะ บางเคสเนี่ย คุณก็ยังเห็นความเป็นไปของคู่อดีตคู่กรณีคุณนะ ที่คนคนนี้ไป action กับคนใหม่ที่เขาหรือเธอไปเลือกแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนคุณจะรู้ด้วยนะ อาจจะรู้เพราะพวกคุณยัง ส่องเอ่อเห็นโซเชียลกัน หรืออาจจะรู้เพราะญาติเพราะเพื่อนอะไรใดๆ คอยเอามาเล่าให้ฟังอย่างนี้ก็ได้นะคะ ไม่ว่าทางไหนก็ไม่ผิดนะ แต่แต่ของพวกนี้มันจะเข้าหูคุณเองอะณเวลานี้คุณน่ะเป็นคนที่แบบว่าอยู่เฉยๆก็มีแต่คนอยากเข้าหา พลังงานตัวคุณคุณขึ้นเจ็ดถ้วย เนี่ยไพ่ใบเนี้ยไพ่ของคุณ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะคะ มันอยู่ตรงมุมกล้องพอดี เนี่ย คุณเป็นคนที่แบบมีสิทธิ์เลือกอะมีแต่คนอยากเข้าหาคุณอยู่ตรงกลางอะคุณเป็นจุดศูนย์กลาง มีแต่คนอยากจะเข้าหาคุณนะเจ็ดถ้วยอะ ในด้านของความรู้สึกนะ เหมือนมีคนพยายามจะมาหยิบยื่นอะไรดีๆให้คุณนะ แต่คุณก็ยังไม่เลือกเห็นไหมคะ คุณอยู่นิ่งๆ สวยๆหล่อๆของคุณไปนิ่งๆ action เรื่องงานของคุณไปเนี่ยไพ่คุณน่ะ อันนี้คือไพ่คุณนะ คุณดูสิ คุณดูมีเสน่ห์เห็นไหมดูดีขนาดไหนไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหน ความมีออร่าของคุณมันมันบรรเจิดอะ มันมันเอ่อไพ่ deck เนี้ยค่อนข้างมีพลังนะ ค่อนข้างดูดูหน้าไพ่ดูขลังดูมีพลังโดยเฉพาะไพ่ใบเนี้ย Queen of Swords เนี่ย สวยนะคะไพ่ใบนี้เอาจริงผู้อ่านยังชอบเลย มีความรู้สึกว่ามีแรงดึงดูดโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไร คุณคุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องงาน เป็นคนที่เก่งในในด้านของความรับผิดชอบ เป็นคนมีความรับผิดชอบ เป็นคนที่มุมานะ เป็นคนที่แน่วแน่ สายอาชีพคุณทำได้หมดนะ แต่เด่นในในด้านรับราชการนะคะ แต่บางท่านก็ธุรกิจส่วนตัวไปได้หมดนะ พลังงานในตัวคุณค่อนข้างดูดีนะคะ อันนี้คือจุดณปัจจุบันของคุณนะ ซึ่งมันต่างกับคู่กรณีคุณเนี่ย คู่กรณีคุณเป็นอย่างเงี้ยคุณดูสิ ดูออร่ามันไม่มีเลยเห็นไหม ออร่าออร่าฝั่งโน้นไม่มีแต่คุณตรงกันข้าม คุณมีพลังมีแรงดึงดูดออร่ามาเต็ม ราศีอะค่ะ ใช้คำว่าราศีได้นะ ซึ่งมันต่างณเวลานี้นะ คนคนนี้คิดถึงคุณนะไพ่ขึ้นสี่ถ้วยเนี่ย คิดถึง แต่เลือกที่ที่จะนิ่งๆ เพราะอะไร ด้วยความที่ว่าในอดีตทำกับกับคุณไว้เยอะไง แล้วตอนเนี้ยคุณน่ะเป็นคนที่มีแรงดึงดูด คุณเป็นเหมือนแม่เหล็กอะมีแต่คนอยากเข้าหาคุณ คุณมีเจ็ดถ้วยอะ เหมือน feel จะหึงคุณนิดๆด้วยนะ แต่ไม่มีสิทธิ์ ได้แค่คิด อยากจะหึง อยากจะออกตัว อยากจะแสดงความเป็นเจ้าของ ถ้าในอดีตอะมันใช่ แต่ณปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วไงคะ สถานะมันเปลี่ยนแหละ คุณกับคนคนนี้ก็อาจจะเหลือคงไว้แค่ความเป็น เอ่อ เพื่อน คงไว้แค่ความเป็นอดีต คงไว้แค่ความเป็นพ่อหรือแม่เท่านั้น ถูกไหมคะ ณ ณ ปัจจุบันนะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนเลือกที่จะไปจากชีวิตคุณเอง เป็นคนเลือกที่จะทำให้คุณเสียใจ เป็นคนเลือกที่จะไปดึงความสัมพันธ์ของของคนอื่นๆเข้ามา หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่มาหลอกคุณ ให้เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ทั้งๆที่คนคนนี้มีตัวจริงอยู่แล้วเนี่ย โดยที่คุณคือคุณถลำไปแล้วอ่ะ คุณถอนตัวไม่ได้ กว่าคุณจะรู้ก็คือ อ้าว กลายเป็นอีกบ้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะ บางเคสบางท่านก็รู้ แต่ด้วยเหตุผลอะไรใดๆที่มันอาจจะคอย support กัน คอยเกื้อหนุนกัน มันก็อาจจะทำให้คุณพลั้งเผลอไป เอาใจลงไปเล่น เอาความรู้สึกลงไปเล่นเงี้ย แล้วพอคุณจะถอนตัวมันถอนยาก คนเราถ้าเอาใจลงไปเล่นเนี่ย เวลาเจ็บมันจะเจ็บมาก ยิ่งเป็น feel ของคนที่โดนหลอกนะ โดนหลอกตั้งแต่แรกอ่ะ คือไม่พูดเรื่องจริง พูดเรื่องจริงไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเจ็บ แล้วคุณอ่ะเป็นคนเหมือนกับว่าถ้าทำให้คุณเจ็บอ่ะ คือถ้าคุณไม่รู้จริงๆนะ แล้วคุณมารู้ทีหลังว่าถูกปกปิด ถูกโกหกเนี่ย คุณจะเป็นอะไรที่แบบคุณจะจำแบบ คุณจะไม่ให้โอกาสคนคนนี้ แม้แต่ครั้งที่สอง คุณก็จะไม่ให้เลย อาจจะให้อภัยนะคะ แต่ไม่ให้โอกาส บางเคสบางท่านเนี่ยโดนมาเยอะ ก็อาจจะทั้งไม่ให้อภัยแล้วก็ไม่ให้โอกาส เลือกที่จะไปข้างหน้า ถึงข้างหน้าคุณจะเหนื่อย แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกว่าอย่างน้อยคุณก็ไม่ต้องมาเหนื่อยกับปัญหาของคนคนนี้อีก ถูกไหมคะ เมื่อก่อนคุณต้องเหนื่อยทั้งงาน เหนื่อยทั้งปัญหาคนคนนี้ แต่พอคุณตัดคนคนนี้ไปได้ หรือคนคนนี้เลือกที่จะทิ้งคุณ เทคุณ แล้วเดินไปจากคุณเองอย่างเงี้ย หรือคุณเป็นคนเดินออกมาเนี่ย คุณก็เหมือนกับว่าตัดภาระออกไปอย่างหนึ่ง คุณก็จะเหลือแค่ภาระความรับผิดชอบหน้าที่การงาน รับผิดชอบชีวิตคุณแค่นั้นเอง ซึ่งคุณมีความรู้สึกว่าอยู่อย่างเงี้ยมันโอเคกว่า ณ เวลานี้นะ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีคู่นะ เพราะไพ่คุณเนี่ยขึ้นเสน่ห์ มีแต่คนอยากจะเข้าหาคุณตอนเนี้ย คุณค่อนข้างมีเสน่ห์มาก ตอนนี้คุณอาจจะกำลังมีคนคุยใหม่ๆ ก็ได้ ไม่ผิดไม่แปลกนะคะ คือ คือถ้าเราโสดอะ เรา เรา เราก็มีอิสระในตัวเอง เราสามารถที่จะศึกษาเรียนรู้คนใหม่ๆได้ ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าทุก ทุกอย่างมันอยู่ที่เรา ทุกอย่างมันก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของเราด้วย ผู้อ่านมองนะ แม้กระทั่ง เอ่อ ฟิลคนเก่าเนี่ย ที่เป็นสี่ถ้วยตอนเนี้ย ก็ยังอยากจะเข้ามาให้คุณแบบให้โอกาสเพื่อที่จะมาเป็นตัวเลือกให้คุณอีกครั้งหนึ่งอะ อยากจะกลับมาแบบว่าคนเก่าเวอร์ชันใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งผู้อ่านมองว่าคนคนนี้ทำได้แค่ความคิด เพราะว่าไพ่ฝั่งโน้นนะขึ้นภาระเลขสิบขึ้นถึงสองใบ ต้องแบกต้องรับต้องทน ถ้าคนคนนี้ไปสานสัมพันธ์กับคนใหม่แล้วไปสร้างครอบครัวใหม่แล้วเนี่ยโอ้โห คนปัจจุบันไม่ปล่อยมาง่ายๆค่ะเอาจริง ไม่ปล่อยแล้วก็ทุกข์นะ ตอนนี้ทุกข์ ทุกข์ ถ้าในอดีตคุณเคยทุกข์นะ คนคนนี้ทุกข์มากกว่าคุณสิบ คุณมีไพ่เลขสิบใบเดียวฝั่งนู้นมีเลขสิบสองใบ คูณสองอะค่ะ ถ้าในอดีตคุณเคยทุกข์ร้อยคนคนนี้ก็ทุกข์สองร้อยอะ ตอนเนี้ย มันแบบ คือแบบคุณแบบ ชัดเจนมากอะค่ะ คุณเป็นคนคุมเกมจริงๆอะ คนคนนี้อยากเข้ามาให้คุณเลือกนะ แต่คุณน่าจะไม่เลือก คุณน่าจะมองมองข้ามไปเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือหรือแม้กระทั่งถ้าเป็น feel ของคุณอยากเอาคืนอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะ คืออยู่ที่คุณน่ะ มันอยู่ที่คุณ ตอนเนี้ยมันคุณคุณมาเหนือ คุณเป็นคนเดินหมาก คนในอดีตที่เคยทำคุณเสียใจกลายมาเป็นหมากให้คุณเล่นน่ะ คุณว่ามันสนุกไหมอะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับแรนดอมนี้นะ เวรกรรมเอาคืนแล้วค่ะ <laughs> คนเราทำสิ่งใดได้รับสิ่งนั้นเสมอนะ ช้าเร็วอยู่ที่เวลานะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เอ่อแรนดอมของเรานะคะ ขอให้ทุกคนเลยนะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขมากๆเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าแรนดอมหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ